การเปลี่ยน User Account บน Windows สิบ จาก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คอมเป็นอย่างอื่นนะครับ เข้ามาที่หน้าจอ Desktop นะครับ คลิกขวาที่ This พี ซี นะครับ เลือก Manage นะครับ ไปที่ Local User ครับ เราไปที่ User ครับ Local User ไปที่ User เปลี่ยนจาก หนึ่งหนึ่ง คอม คลิกขวา Rename เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ พี ซี กด Enter ปิดไปเลยครับ คลิกที่ Start Menu ครับ Sign out ออกไป เรียบร้อยครับ